สมกับขี่รถมาไกลละ
ยอดครับตอนแรกเลย
เออ
อู้ปลามันคาย
เออ คอยตกใจเบิด งูคือสีมาเข่าถังผม สวัสดีครับนานาทุกท่านครับวันนี้เรา พานานามาตีปลาช่อนนะครับตามห้วยนะครับ ใช้กบยางติ๊กกิลัวอีกแล้วครับผม ครับตอนนี้ก็ตกมาได้สักพักแล้ว ห้วยแถวบ้านครับนี่ปลาช่อนที่ได้นะครับ
ตัวใหญ่หรือเปล่า
ครับเจ้าของแบรนด์ โอเคครับวันนี้ไปลุยกันเลย อุ๊บ
มันตัวแล่นไปว่าหันวะ มันอยู่ใต้มันอยู่ใต้ขึ้น
อุ้ย ผู้ใดย่างเขาก่อนได้เปรียบเด้อ เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังน่ะ อืมถ่ายรูปก่อน โอ้ยกัดผมอุตส่าห์ขี่ตาสาถ่ารถอีปักซุปเจ้าน่ะมะเร็งข่อย
เออเขาก็บอกให้จ้าเขาจะถ่ายวิดีโอตอนขี่รถ
ได้มาแล้วครับหนึ่งตัว โอ้
อันตรายเพราะเด็กน้อยแล้ว
กัดดีๆเด้อ ได้อยู่วะ
มันจะใหญ่อยู่
ได้อยู่วะ ฮะ
ไม่กัด
นี่ลงมาตีนี่
ไปทางนี้บ่
ไม่ครับ เยอะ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 
ไปทางไหน
ทางนี้แหละแต่ว่ามันไม่ใช่ห้วยนี้เด้ แต่ว่าอยู่นี่กำลัง เยอะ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  เฮ้ย เฮ้ย
ไปทางไหนนะ
ทางนี้แหละ
ลกเถอะ
มันไหนไหนเอามาดูดิ
เต็มคำเลยนะครับ
เฮ้ ยจำจำจำ อืม ติ๊กกิรัวเต็มคำนะครับ นี่เลยโอ้ โอ้โห นี่ไง ใส่นี่มาทาน เอ้ยคือคือคือนาติ๊ก นาติ๊ก พี่เบียดกับวัดยูบ่องผมกำลังว่าสิตีบ่องนั้น <laughs> โอ้โห กัดไม่โดนน่ะ มันคือปลาอะไร กัดแล้วก็ซับว่าติด ปลาสูตรอีหยังปลาคอ ปลาข้อจะชัด นี่ครับ นี่ครับ <laughs> ปล่อยมันคืนครับ โคตรเล็กเลย มือหนาต้องเข่าห่วยนี่ได้แรกเลย พี่ลิมักว่าผัวจากสีตอนได้ไทย ข่อยก็เนี่ยเจ้าของบ่ได้ออกประจำนะทางนี้มันก็บ่ฮู้ไหม
โอ้ปลากระสูบ
หรือปลาคอน้อย ไหนไหน
ลุ้นกันลุ้นกันครับลุ้นกันครับ
โอ้เล็กขนาดนี้
โอ้โห
โอ
นี่นะฮะ
้ โคตรเท่เลย
ดูเหยื่อนะฮะ
ปล่อยปล่อยปล่อยครับ
โอ้โหลอยเลยฮะลอยแล้ว มาแล้วครับ เต็มปากนะครับ เต็มแค่ไหนมาดู โอเคครับ โอ้ยเอาละฮะเอาละฮะ
เอาฟังเสียงเอาดิเมื่อกี้น่ะ
เดี๋ยวเจอปลานะฮะมาเล
เนี่ยไม่เห็นเหยื่อครับ
ย
นี่ ได้ยินแต่เสียง
โอเคจบทริป
จบทริปเจอกันใหม่ทริปหน้าทริปนี้ สวัสดีครับ
ใช่ละ
วันนี้ ครับผมตอนนี้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นครับ เกือบเม่นคอยเราเอามือโจกเอา
ตัวนี้น้อยนึง
เอ้ย นี่นี่นี่เดี๋ยวนะให้กล้องดูหน่อยกล้องกล้อง
อืมตัวนี้น้อยอยู่มุมนั้นน่ะ
มันมาได้จากไหน
ไปเอางูอยู่ไหนมา
ไซส์เล็กไซส์เล็ก
จัก มันค่ายบ่คือมันเข้ามาทางไหน ใช่ใช่
ไม่มันเหมือนมันตายเลยนะ
เอาข่อยถ่ายวิดีโอนี่
นี่
ไม่ตาย
คายมันคาย
มันคล้าย
มันค่ายหยังมันคือติง
ฮะ
ปลามันคาย
ฮะโอ้ยมันก็ยังไม่ตายเนาะ
เฮ้ย
เห็นไหม
งูปลา
อย่ามาไก่ข่อยดิ
ปลามันคาย
เออ
อืม ข่อยตกใจเบิด งูคือสิมาเข้าถังผม
ปลามันคาย
อืม
อุ้ย
ตกใจ